โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ครับอ่ะพูดเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมจาพัชรานะครับผม
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
สวัสดีครับ ผมโจกวินพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ บอสตันสุภเดชครับ
สวัสดีครับ วายโยพีรวัตรครับ
อืมอ่าในเรื่องอ่ารับบทเป็นอะไรคะ เป็น character ยังไงบ้าง
ในเรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองผมรับบทเป็นปันครับ
ครับ ผมรับบทเป็นอาชิครับ
ครับ โจรับบทเป็นมอร์นิ่งครับ
ผมรับบทเป็นมิ่งเมืองครับ
ผมไตเติ้ลครับ
ไตเติ้ลคือรับบทเป็นไตเติ้ลเลย
ไม่ครับวายโยรับบทเป็นไตเติ้ลครับ
เออ
เริ่มละ
เริ่มเลย
character ให้ฟังนิดนึงระหว่าง
ครับ
พระเอกกับ
กับ character ผมนะครับก็คือปันนะครับปันก็จะมีความแบบเป็นเด็กครับด้วยเขาเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยเป็นแบบยังยังเด็กอยู่แต่เขาก็จะมีพี่อาชีพเป็นไอดอลจะมีความยุกยิกยุกยิกตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเราเปรียบก็คือเหมือนเหมือนหมาโกลเด้นนะครับเขาจะมีความแบบอ้อนเจ้าของแบบเฮ้ยอยากเล่นด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ ส่วนตัวพี่พระเอกครับอาชิครับเขาก็จะมีความสุขุมครับด้วยความที่เขาโตโตกว่าปันด้วยอะไรเงี้ยครับทำงานแล้วตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยอยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีมีมาดมีมาดของเขา มีความเป็นซูเปอร์สตาร์มีเขาเรียกว่ามีความน่าค้นหาของตัวละครทำให้รู้สึกว่าบางทีเราเราดูหรือว่าเราเห็นเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาคิดอะไรอยู่ ในบางทีเราก็อยากให้เขารู้สึกในแบบนี้กับเราเหมือนเราบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเอ่อด้วยความเป็น character อะไรเงี้ยมันเราจะต้องแบบรอลุ้นรอติดตามต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแบบเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับสำหรับมอร์นิ่งนะครับก็ส่วนตัวเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความในโลกส่วนตัวสูงนิดนึง แล้วก็จะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกแบบเนี้ยครับแต่ก็จะมีอีก part ที่แสวงหาความรักอยู่เรื่อยๆ ก็เหมือนแบบเอ่อถูกกดดันจากสังคมรอบข้างจากครอบครัวทำให้เขารู้สึกขาดแคลนถึงความรักทำให้เขาต้องคอยแบบหาความรักอยู่เรื่อยๆ จนก็ได้มาเจอกับคุณมิ่งเมืองเนี่ยแหละครับ
ครับอ่า character ผมก็จะเป็นดารา ก็จะเป็นเพื่อนอาชิแล้วก็เพื่อนของ
ไตเติ้ล
ไตเติ้ลจะเรียกจะเรียกว่า
แรงอะเมื่อกี้แตะแรงเลยอะ
โทษทีโทษทีครับสามคนเนี้ยก็จะเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ผมอ่ะก็จะเป็นเพื่อนรักของอาชิ
ครับ
จะคอยช่วยเหลือตลอดทุกอย่าง เพราะว่าอยู่โมเดลด้วยอยู่โมเดลกันก็คือพี่ดาด้าเล่นเป็นมะขามหวาน
อ่าพี่หวานพี่หวานครับ
ครับผม ใช่ อันนี้พี่ก็จะอยู่โมพี่
พี่เปรี้ยวครับ
อ่าพี่เปรี้ยว
พี่ยงพงศ์
ครับ
ครับ
ก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะทะเลนขี้เล่น
อืม
ครับผมก็แบบใช้ชีวิตที่แบบว่าอาจจะดูเลื่อยเปื่อยนิดนึง ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเอาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาเจออ่าคุณหมอคนหนึงก็
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตให้มีอ่าสาระมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
ระวัง spoil จบไปแล้วนะ
เออ
จบแล้วนะ
ship เป็นคู่
อ่า
ship เขาเหรอ
ครับ
คุณเป็นกัปตันเรือเขาเหรอ
เราก็รอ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 ดูเขารอดู feedback เขาอยู่เหมือนกันครับ
ไม่ไม่เรื่องเรื่องความรักอาชีเขาก็จะแบบเออสนับสนุนอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่าเรื่องความรักของเขาอะไรเงี้ยผมก็จะคอยช่วยเหลือเขาตลอดเพราะว่า
อืม อืม
เฮ้ย
เขาก็จะดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจอะไร
คุณ spoil เหรอคุณ
ใช่
spoil เหรออะ
จบไปแล้วนะครับ
จบแล้วนะจบแล้วนะ
จบเรื่องแล้วครับ
จบไปแล้วครับ
เออ
อ่ะครับพี่
โอเคครับผมไตเติ้ลครับก็ในเรื่องก็เป็นเพื่อนสนิทของอาชีกับมิ่งเมืองแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
อาชิครับ ครับ
แล้วก็เป็น character ภายนอกก็จะเป็นคนสุขุมนุ่มลึกพูดน้อยครับแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนอิจฉาริษยาครับจะคอยขัดขวาง
โอ้โห
จริง
ความรักของ
ของใครนะครับ
ของใครไม่รู้
ของใคร
อ่า
ครับเออใครไม่รู้ครับ
นะครับ ของใครนะครับ
ไม่รู้
นิ่งเมือง
ใช่
เลย
เปล่า
จะคอยขัดขวางตลอด รับรองว่าเส้นทางความรักไม่ง่ายแน่นอนครับ
นิ่งเมืองกับพี่หวานเปล่า
ครับ
อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดมาแล้วกับ อี พี หนึ่งอะไรอย่าง
ครับ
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 เงี้ยก็เห็นแววการขัดขวางความรักอยู่ว่าเอ๊ะจะไปทางไหนอยู่เหมือนกันของวายโย
อืม
แต่ต้องมาขอคู่นี้ก่อนเปิดมาคุณก็คือไม่ได้พูดจาอะไรกันเลยนะคะ
ครับ ไม่พูดเลย
อื้อหือ
สุบสับสุบสับ
ก็อยากจะพูด
อืม
ก็อยากจะพูดเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ก็พูดอยู่ไม่ใช่เหรอตีเนอร์สไปโคตรอ่ะเ
เออ
อ่
ออ
ถ้าอยากจะพูด
า
แค่นั้น
คุณอยากจะพูดอะไรตอนนี้
ผมเหรอครับ ก็
หรือว่าไม่อยากพูดแล้ว
เฮ้ย
พูดไม่ออกแล้วครับ
เฮ้ย
เขินครับ
เขิน
ทำไมพูดไม่ออกนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
จุกไปหมดเอา
อุ้ย
จุกในใจมันแบบอิ่มล้นความความสุข
อ๋อ
เราอะนะ
เออ ครับนั่นแหละฮะ
อ๋อมันมันอิ่มมันอิ่ม
มันอิ่มอิ่มใจ
มันอิ่ม ข้าวผัดไก่
อิ่มอิ่ม
ครับ
ก็อิ่ม
อ่ะมาถึงมาถึงคู่พี่อาชีกับน้องปันบ้างคุณก็แบบมีการเดินชนกันเจอกันอย่าง
ครับ อืม
ครับ
นี้
ผมลิขิตเนาะ
อืมบังเอิญ
อ๋อบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญไปที่เดียวกันพอดีครับ
เรียกว่า
อยาก อยากถามก่อนในใจของน้องน้องปันอะตอนที่แบบชนพี่อาชีแบบคนที่เราชอบเนี่ย
ครับ
หันมาแล้วแบบว่ามีดอกไม้โปรยลงมาเลยมันรู้สึก
เออ
อืม feel มันได้ไหม
ยังไง
เอาจริงๆนะไม่รู้สึกถึงดอกไม้เลยเพราะว่าเขามีแต่อาชีคนเดียว
อืม รู้สึกว่าอะไร
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้พูดจริงๆถ้าเราเราแบบในตัวละครเนาะ
ใน moment นั้น
อ๋
เออใช่มันมันคือ
อะเนาะ
อ
แบบเออแล้วเขาเห็นอาชีอยู่จริงๆอะไรอย่าง
ว่าไป
อืม
เงี้ย
เอ้ย
แต่ตอนเปิดตัวชนเขาแล้วแบบเขาแบบหล่อหันมาเลยนะคุณแบบอึ้งเลยนะ
ครับ
อึ้งเหมือนกันเจ็บเจ็บเปล่าวะ
โกรธเลยที่เห็นหน้ากันคือโกรธมาก
อืม
ละเล่น
แต่ว่าเรื่องนี้เรียกว่าเฟิร์สแทบจะไม่ค่อยได้พูดเลยทั้งที่ปกติเฟิร์สเป็นคนพูดเก่งมาก
ใช่เราก็เก็บเก็บกั้นไว้พูดในสมองเอาครับ อะไรเงี้ย
คุยกับตัวเองงี้
ใช่แต่ว่าด้วย character เขาเป็นคนที่คิดอยู่ในในข้างในหัวอยู่แล้ว
อืม
จะจะพูดก็ต่อเมื่อถูกกลั่นกรองออกมาแล้ว
อืม
อืม
ใช่เขาจะเป็นคนคิดค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่า จะบอกเป็นแบบแผนก็ไม่ใช่มันจริงเป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดก่อนแล้วคิดอีกชั้นหนึ่งว่าจะพูดออกมาดีไหม
ซึ่งมันขัดกับตัวเรา
พูดออกไปเพื่ออะไร ใช่ของเราคือพูดไปก่อน
เดี๋ยว
พูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยตัดออก
แล้วถ้าพี่ไปตัดออกอะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
อึ้งเลย
ยินดีใช้ได้ทั้งหมดครับ
อืมอ่าแล้วจ้าละค่ะรอบนี้แบบว่าเป็นการพลิก
ครับ
character
ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สนุกนะครับมันเหมือนว่าเราได้พลิกจากที่คนเคยเห็นเราแบบอาจจะนิ่งๆแบบว่าแบบเงียบๆอะไรเงี้ยก็กลายมาเป็นแบบเห็นเราแบบแสดงเป็น
ครับ อืม ครับ
character แบบปันมากขึ้นจะมีความแบบยุกยิกยุกยิกมากขึ้นแต่จริงๆต้องบอกว่ามันยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันแบบมันมันพอมันต่างปุ๊บเรามีความที่เราไม่เคยชินแล้วก็ไม่กล้าอะไรเงี้ยต้องขอบคุณแบบพี่เดวิดที่แบบ
อืม
director ให้ว่าแบบว่าเออปันแบบเขาคิดยังไงเราจะแสดงออกออกมาแบบความรู้สึกปันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย
เรียกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้พลิก character มันคือแบบพลิกจากการแสดงสู่ชีวิตจริงของเราหรือเปล่า
เออ
โอ้โห
น่าน่าน่าจะใช่นะครับ
ผมว่าเขาใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียง
เออใกล้เคียงอยู่นะ
นะ
เหรอแต่แต่ผมอะผมรู้สึกว่าปันเขาอ่าอาจจะแบบว่ามันเข้ามาใกล้บ้างแต่ว่าคือปันอะเขาจะทะลุไปแบบเขาจะมีความยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเขาจะมีความแบบ
อืม
เหมือนเด็กอืมเป็นเด็กเป็นเด็ก
alert ตลอดเวลาใช่ใช่เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะเฟิร์นให้คะแนนความเหมือน
ครับ
ปันกับจา
ฮะ
เป็นเท่าไหร่คะ
เอาจริงๆเขาเหมือนคุณเอาจริงๆเดี๋ยวเราดูในห้องเมื่อกี้
ร้อยเต็มร้อยไป
เออจริง
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆอ่ะอ่ะผมผมให้ให้ถ้าเต็มเต็มเต็มสิบแล้วกัน
เขา อืม เต็มสิบอัน
ผมให้เก้าจุดห้า
อืม
เต็มสิบก็ให้เก้าจุดห้าแล้วกันครับเพราะว่าเท่าที่เราเห็นด้วยตาแล้วก็สัมผัสเขามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเขาเขาก็เป็นแบบแบบในตัวละครนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่อย่างที่ อย่างที่เอาความโลกความเป็นจริงทุกคนเขามีหลายด้านหลายมุมอะไรอย่างงี้เนาะมันมีทั้งความสนุกมีทั้งเด็กมีทั้งแบบบางทีต้องเป็น feel แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายด้านแต่ก็ให้ เก้าจุดห้า แล้วกันส่วน ศูนย์จุดห้าก็ให้คุณประเมินให้ให้ผมแล้วกันว่าควรควรให้เป็นเต็มสิบเลยหรือเปล่า
ครับ
อืม
โอเค
อืม
ใจคุณอยากให้เต็มสิบแหละดู
นะครับ
อืมผมให้
ออก
เก้าจุดห้า ไง
โอเค
เหลือ ศูนย์จุดห้า ไว้
อืมเผื่อใจไว้นิดนึง
ครับ
อืมเผื่อใจไว้เดี๋ยวเขาไม่รับ
อันนี้คะแนนส่วนตัวนะ
อ่ะเดี๋ยวคะแนนส่วนตัว
อันนี้พูดไปเรื่อยครับ
ก็รอให้
ยังตัดออกตัดได้
รอให้แฟนๆดูนะว่าเหมือนไหมเต็มสิบ
อ่
อืม
หรือเปล่า
า
ครับ
เออ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ฮะ
แล้วอย่างแบบอ่ะมาพูดถึงวายโยหน่อยอย่างไตเติ้ลเราเห็นแบบแอบมีแบบตอนที่พี่พระเอกเขาแบบเข้าไปแบบใกล้ๆอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วเราคือแบบคนที่จะทำให้คู่นี้เขามีปัญหากันหรือเปล่า
จะบอกได้ไหมอะ
เอ้ย
spoil เอาเป็นว่าเปิดมาถึงอ่ะเราก็รู้ถึงความร้ายเขาแล้วละครในละครน่ะเอาดูซิ
เออ
อืม
ก็
เออ
ก็เหมือนไตเติ้ลเนี่ยก็มีใจให้นิดนึงแต่มีใจให้ใครไม่รู้นะฮะเออมีใจให้
เออ
อืม
ใครไม่รู้อ่ะเหมือน
เออ
อืม
กับโดนโดนแย่งของอะไรรักสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนั้น
อ
ครับ
ี
เออ อ่ะมาถึง อี พี สองแล้วคำถามคือว่ามิ่งเมืองจะไปตามหาคุณหมอเจอหรือเปล่า
เออ
อืม
ก็นั่นน่ะสิครับก็ต้องมา
อืม
หลังจากหลัง
อ้าว
ช่วยเป็นกำลังใจ
หลังจากติดใจเขาไปแล้ว
อืม
ผมอะต้องตามหาเขาอยู่แล้วแหละเพราะเขาแบบเล่นชิงผมออกจากห้องแบบว่า โดยไม่หันกลับมามองเลย
ยังไง
เอ
อะเออ
แล้วใครเป็นคนหันกลับมามอง
อ
แต่มีคนหันกลับมามองเอง
เออ คือแบบเขาแบบ ทิ้งให้ผมต้องคิดไปไกลอะไรเงี้ยว่าแบบเออ
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับมิ่งเมืองชอบคนอย่างนี้ครับมิ่ง
อ่
เออ
เมืองแบบ
าเป็นแบบ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะไรอย่างนี้
อ่
เออ
เอออะไร
า
ชอบเล่นของสูง
แบบนี้มันได้เนาะ
จบแล้วดีไหมซูเปอร์สตาร์
เล่นตัวเล็ก
จบแล้ว
จบแล้วนะครับ
ๆจบละจบเรื่อง
สวยมากตอนนี้
เออ
อืม
แล้วคุณหมอล่ะคะคุณหมอจะเล่นตัวเยอะไหมคะ
ก็ต้องรอดูทีมาที่จริงของเขายังไงว่าเขาจะมีแบบลูกเล่นมาหาเราหรือจีบเราเตาะเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
รอดูว่าคุณหมอจะใจอ่อนให้หรือเปล่านะครับใน อี พี ต่อไป
อ่ะแล้ว เอ่อน้องปันจะได้เข้ากองแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะ spoil หน่อยสิ
อี พี นี้ อี พี สองนะครับ ก็จะได้
ใช่
ครับ
เข้ากองแล้วเนาะแต่เข้าด้วยวิธีไหนก็ต้องก็ต้องรอดู
อืม
เพราะว่าวันนั้นเขาเรียกว่า
อืม
พี่เขาตอบรับแล้วก็จริง แต่ว่ามันยังไม่
อืม
confirm ว่าแบบจะได้เข้าหรือเปล่า
อืม
หรือว่าปันเนี่ยจะเนียนเข้าไป หรือจะว่าได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกงานจริง ๆ แบบ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าโปร่งใส
อืม
ยังไงก็ต้องรอติดตามดู
อืม
อืม
ครับ
ครับวันนี้
อ่างั้นขอหนึ่งประโยคจากแต่ละคนว่าเราพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะอะไรคะ
หนึ่งประโยคจัดไป
หนึ่งประโยคแล้วครับ
ใช่
อ่ะพี่วายโย
อะไรนะ
เตรียมมาแล้ว
เออ
หนึ่งประโยค
เฮ้ย อ่า
เออ
อืม
อืมโอเค
ครับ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 
หนึ่งประโยคเหรอ
มันเด็ดมากครับ
เออ
อ่า
อาวัตตันค่ะ
เอาเป็นว่าครบรสดีกว่าเพราะว่า
อืม
ทุกตัวละครมีความน่าค้นหาเพราะว่ามันมีหลาย character ในตัว ครบรสครับ
อ่า
มันฟินลืม
นี่
เฮ้
ครับ
ย
คนเดียวหรือเปล่าฟินลืมอ่ะ
เอา
ต้องฟินลืม
คู่คุณด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเคไม่ไม่ถึงตัวคุณเองอะฟินลืมหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอุ้ย
เอาคุณหมอนิ่งหมอนิ่งนะครับ
อ๋อโอเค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 
อ่าอ่าเฟิร์สค่ะ
ครับก็ ฝากบอกเอ่ออยากฝากมัมมี่นะครับบอกอยากบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่เปิดมาแล้วจะจิกหมอนอย่างเดียวคือมันจิกหมอนเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้จะบอกว่ามันมันน่ารักแล้วมันก็ฟินมากแน่ๆครับก็จริงๆอยากฝากเอ่อจริงๆทุกคู่ และอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยผมเปลืองตัวนิดนึง
เฮ้
อ
เอ้ย
ยื
ม
เฮ้ย
แอบ <laughs> แต่เป็นเรื่องจริงนะเรื่องนี้
อ่ะต่อต่อต่อเลยค่ะ
อ่าคุณจาคุณจา
ครับเอาหนึ่งประโยคนะฮะเอา
อ่าหนึ่งประโยค
ดูแล้วยิ้มแล้วกันครับ
เอ้ย
ครับ
อืม ไม่ยิ้มได้ไหม
แล้วเป็นอะไร
จบแล้ว
ให้ทำอะไรอ่ะ
แล้วเพื่อ
จบละ
เขาอยากจะไปยิ้มกับคุณหมอสองคนหรือเปล่า
อ๋อโอ้ย
อุ๊ยเอ๊ะยังไงนะ
เฮ้ย
เขายิ้มให้กันเนาะเขายิ้มให้
ครับ
อืมเป็น
กัน
อ๋อ
คนอารมณ์ดี
อืม
อ่าจากอ่า อี พี หนึ่งที่ผ่านมาได้ไปเช็คกระแสเรตติ้งแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืมเราก็มีคอมเมนต์มาบ้างเนาะแบบแฟนๆชาวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเลยก็คอมเมนต์มาบอกว่าเออเราสองคนดูเปลี่ยน
ครับ
character ไปเลยแล้วก็บอกว่าคู่มิ่งเมืองมอร์นิ่งแบบมีความแบบเผ็ดร้อนนะ
เผ็ดร้อน
เออเป็นแบบอีโมจิไฟ
เออ ใช่ใช่
ฟูฟู
ส่วนส่วนพี่วายโยก็จะแบบเขาจะมี
ครับ
cap กันแบบภาพแรกเลยตอน
อืม
อืม
เปิดซีรีส์มาเลยจะแบบโอ๊ยดูแค่ตาก็ร้ายแล้วอะไรแบบนี้
ถือปืน เออ
เอ้ย
ก็ดีใจครับที่แฟนๆให้การตอบรับดีพวกเราก็แบบเกินคาดหมายมากก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ
ครับ
feedback ดีขนาดนี้ก็อยากให้แบบติดตามดูตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
อ่ะค่ะสุดท้ายแล้วให้จากับเฟิร์สฝากหน่อยค่ะ
ครับยังไงนะครับเอ้ยยังยังไงเราทุกคนด้วยเนาะหมายถึงว่าผู้กำกับของเราโปรดิวเซอร์ของเราทีมงานของเรา
ครับ
ครับ
พี่ไก่ผู้จัดทุกๆคนเลยก็
ครับ
ทางช่องสามแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตาม Be My Superstar ใน อี พี แรกแล้วก็อยากฝากทุกคนติดตามในทุก
ครับ
อี พี เลยครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะดูแล้วแล้วยิ้มตามแน่นอนครับ
ครับ
เวลากี่โมงคะ
ครับ ครับ ผมเนาะโอเคครับก็อย่าลืมนะครับทุกๆวันจันทร์นะครับทางช่องสามนะครับเวลาสี่ทุ่มสี่
อ่ะ
สี่สิบห้าครับ
สิบห้านะครับหรือดูสดได้ทางช่องเอ่อดูสดได้ทางแอปพลิเคชันสามพัทนะครับผมและสามารถดูย้อนหลังได้ทาง ไอ ซี อี ครับ
ครับ
อ่าไอซีจะมีแบบเป็นเวอร์ชัน
ทางเว็บ
uncut หรือเปล่า
เฮ้อใช่เป็นเวอร์เวอร์ชัน uncut ผมแอบไปแอบดูคู่คุณมานิดนึง
ใช่ครับ
เอาอีกแล้ว
ยังไงครับ
ซีซาร์
เอาอีก
โอ้โห
เรียกว่า
แล้ว
เดี๋ยวผมรอดูคู่คุณเหมือนกัน
ซีซาร์
อย่าไปพูด
ผมรู้นะ อี พี ไหน
เอ้ย
ผมก็แอบเข้าไปดู
ซีซาร์
อ่า
แต่
จริง
เออ
ว่าต้องสมัครพรีเมียมนะครับ
เออใช่ครับ
เอ้ยครับ
spoil มาขนาด
อืม
ใช่แล้วครับ
นี้ต้องดูแล้ว
ครับ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับสวัสดีครับ
บ